วันนี้จะมารับคำท้าจากแพรวา Channel นะคะ เราจะมาแจ้งนิดนึงนะคะ ความจริงเรารับคำท้าไปแล้วนะ แต่ว่า เราลืมแล้วเราก็ลบคลิปนะคะ เราอัดแล้วแต่ว่าวันนี้ก็จะมารับคำท้าโดยการตัดสกูชี่ใหม่อีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพัสดุสุดเซอร์ไพรส์ที่เราจะนำมาตัดกันเลยค่ะ ก็อยู่ในซองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย นี่เนาะ เห็นกันอยู่แล้ว เอามาก็จะเป็นแทน เป็นซาลาเปานะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ มาแกะออกกันเลยค่ะ โอเค แกะออกนะ คือใช้กรรไกรคมมากอะ ได้แล้ว นี่นะคะ แจ้งด้วยว่าโรงเรียนเรานะคะหยุดหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะมีการอัพคลิปบ่อยขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูสกูชี่กันก่อน ก็นี่เนาะ ตอนนี้ก็คือโหดอะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดกัน คือกลิ่นโคตรเหม็นอะ กลิ่นเหม็นมากแล้วก็ดำด้วยนะ ถ้าไม่มีไฟอะมันจะดำด้วย ดู คืออันนี้มันมีไฟนะ โอเค เดี๋ยวมาตัดกันเลย โอเค มันก็ขาดไปท่อนหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาตัดกันอีก เนื้อมันไม่เนียนนะเนี่ย อ๋อ เนียน เนียนแต่ว่าเราตัดไม่ตรงนะคะ คือแบบมันสโลว์มาก ข้างในมัน เหม็นมาก คุณพระ อะไรจะประมาณปลานั้นนะคะ คือเนื้อข้างในมันแบบโหสโลว์แล้วก็แบบนิ่มมากๆอ่ะ แต่เสียงหนึ่งที่กลิ่นเหม็นนะคะ เฮ้ย ดูดิ ชอบเนื้อข้างในมันอะ แต่กลิ่นเหม็นไปนะ อืมเนาะ นี่นะคะ ก็ตัดออกมาแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมพลาดคลิปใหม่ๆ โดยการกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งนะ ตรงข้างล่างนี้นะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ต้องเป็นที่ที่ฟ้าจะท้าไปหรือว่าไม่ได้ท้าไปนะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ ก็รับคำท้าจากฟ้าได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย